แสงแดดยามเช้าส่องลอดม่านหน้าต่างห้องเช่าเล็กๆ กลิ่นกาแฟหอมลอยฟุ้งในอากาศ พร้อมเสียงหัวเราะเบาๆของเด็กชายวัย1 ขวบ ที่กำลังคลานเล่นอยู่บนฟูกบางๆที่ปูอยู่กับพื้น มน หญิงสาววัย30 ปี หญิงสาวหน้าตาอ่อนหวาน ผมยาวรวบเรียบร้อย ใบหน้าซูบผอมเพราะความเหนื่อยล้าแต่ดวงตายังเต็มไปด้วยความรักเมื่อลอบมองลูกชายของเธอ มน น้องเมฆจ๊ะ อย่าคลานไปไกลลูก เดี๋ยวหัวโขกโซฟาอีกนะจ๊ะ เธอยิ้มทั้งน้ำตา พลางหยิบขวดนมอุ่นมาวางให้ลูกดูด พลางหันไปมองโทรศัพท์ที่วางอยู่ตรงหัวเตียง ไม่มีข้อความ ไม่มีสายเรียกเข้า เธอถอนหายใจเบาๆแล้วหยิบภาพถ่ายแต่งงานขึ้นมาดู ภาพของเธอและต้น สามีวัยเดียวกันที่แต่งงานกันเมื่อ3 ปีก่อน มนพึมพำ ต้น เธอหายไปไหน ทำไมถึงทิ้งกันง่ายๆแบบนี้นะ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นขัดจังหวะความคิด แม่มน มนลูกจะออกไปทำงานหรือยัง เดี๋ยวแม่มารับน้องเมฆไปเลี้ยงให้นะจ๊ะ มน จ้ะแม่ หนูเตรียมของลูกเสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่มาเลยก็ได้จ้ะ หนูต้องรีบไปเข้างานแล้ว หลังจากส่งลูกให้แม่ เธอก็เดินไปขึ้นมอไซค์คันเก่า สวมหมวกกันน็อกสีซีดๆ แล้วขับออกไปตามถนนสายที่คุ้นเคย ในหัวใจของเธอยังเต็มไปด้วยคำถาม ทำไมคนที่เคยบอกรักถึงเปลี่ยนไปแบบนี้ บ่ายวันอาทิตย์ที่แดดร้อนจัด มนอุ้มลูกชายตัวน้อยเดินหลบแสงแดดในตลาดนัดใกล้ห้องเช่า เด็กชายวัย2 ขวบในอ้อมแขนของเธอ หัวเราะร่าเมื่อได้ยินเสียงดนตรีจากลำโพงร้านขายของเล่น แม่ แม่ดูนั่นรถบรรทุก มนหัวเราะเบาๆ ครับลูก รถบรรทุกของน้องเมฆใหญ่มากเลยเนาะ แต่เราไม่ได้ซื้อของเล่นนะลูก แม่มีเงินแค่พอซื้อของกินนะจ๊ะ เธอพูดพร้อมหอมแก้มลูกยาง แผ่วเบา เดินต่อมาอีกนิดก็เจอร้านขายรองเท้าเด็ก รองเท้าผ้าใบคู่หนึ่งสีฟ้าสดใส ดึงดูดสายตาเด็กน้อยทันที แม่ผมอยากได้อันนั้น รองเท้าคู่นั้นเหรอจ๊ะ สวยมากเลยนะ เดี๋ยวรอเงินเดือนออกก่อนนะลูก อีกแค่5 วันเอง ถ้าเมฆเป็นเด็กดีแม่จะพามาซื้อเลยนะครับ น้องเมฆยิ้มตาแป๋ว แม่เป็นเด็กดีเมฆรอได้ มนเก่งที่สุดเลยลูกชายแม่ เธอจับมือลูกไว้แน่น ขณะเดินกลับห้องเช่า หัวใจของแม่คนหนึ่งเจ็บหน่วงกับคำว่า รอเงินเดือนออก เธอทำงานโรงงานได้เงินเดือนเพียงหมื่นต้นๆ ต้องจ่ายค่าห้อง ค่าแพมเพิร์ส ค่านม และยังต้องแบ่งเงินให้แม่ไว้เลี้ยงน้องเมฆในแต่ละวัน คืนนั้น มนนั่งเย็บเสื้อผ้ารับจ้างต่อแม้จะเหนื่อยล้า เพราะอยากมีเงินพิเศษไว้ซื้อรองเท้าคู่นั้นให้ลูก มนเอ็งก็พักบ้างเถอะลูกเห็นทำงานจนดึกทุกวันแม่เป็นห่วง แม่หนูสัญญากับเมฆไว้จะซื้อรองเท้าคู่ใหม่ให้เขา หนูจะไม่ผิดสัญญาหรือผิดคำพูดกับเขาค่ะ เธอยิ้มเศร้าๆ ขณะมองลูกชายที่นอนหลับอย่างบริสุทธิ์บนที่นอนเก่าๆ ดวงตาของแม่มีทั้งความรัก ความเสียสละและความเหนื่อยล้าอย่างสุดขีด ใครจะรู้ว่าคำสัญญาง่ายๆ เรื่องรองเท้าคู่หนึ่ง จะกลายเป็นคำสัญญาที่ไม่มีวันได้ทำให้เป็นจริง เช้าวันจันทร์ฟ้าอึมครึมไม่แจ่มใส มนตื่นตั้งแต่ตี 5รีบเตรียมนมและข้าวต้มให้ลูกชาย พร้อมจัดเสื้อผ้าให้แม่ที่มาช่วยเลี้ยงน้องเมฆในห้องเช่า แม่เดี๋ยวหนูไปทำงานก่อนนะจ๊ะ นี่เงินไว้ให้แม่ซื้อกับข้าวกลางวันกับนมเมฆนะ เอ็งเก็บไว้เถอะลูกแม่พอมีอยู่ มนต้องนั่งวินไปโรงงานอีกตั้งไกล ไม่เป็นไรจ้ะแม่ เมฆต้องกินอิ่มๆจะได้โตเร็วๆ เด็กน้อยเดินมาจับชายเสื้อแม่ แม่แม่จะกลับมาตอนเย็นไหม กลับสิจ๊ะแม่สัญญา แล้วเราจะไปดูรองเท้าคู่นั้นกันนะครับ เย้ เมฆรอแม่นะ เธอฝืนยิ้ม น้ำตาแทบจะไหลออกมาเพราะความรักอันบริสุทธิ์จากลูกชาย เธอรู้ดีว่าคำว่ารอของลูกนั้นศักดิ์สิทธิ์เกินกว่าเธอจะผิดคำพูดได้ มนขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์คันเก่าที่พ่อเคยมอบไว้ให้ตอนแต่งงาน เสียงเครื่องยนต์กระตุกนิดหน่อยก่อนจะติด เธอคว้าหมวกกันน็อกขึ้นสวมแล้วขับออกจากห้องเช่า ถนนเส้นนี้เธอใช้ขับไปโรงงานทุกวัน เส้นทางเดิมบ้านเรือนเดิม รถคันเดิม แต่วันนี้เหมือนบางอย่างในอากาศบอกเธอว่า ไม่เหมือนเดิม ขณะที่มนขับรถผ่านแยกใหญ่ เสียงแตรรถบรรทุกดังขึ้นกึกก้อง ทุกอย่างเกิดขึ้นในเสี้ยววินาที รถมอเตอร์ไซค์ของมนล้มกระแทกพื้น ตัวเธอกระเด็นไปฟาดกับเสาไฟข้างทางอย่างแรง เลือดไหลนองพื้น ผู้คนเริ่มมุงดู บ้างโทรแจ้งรถพยาบาล บ้างวิ่งเข้ามาช่วยตัวเธอแต่แน่นิ่งไปแล้ว และในชั่วขณะที่ร่างของเธอหยุดหายใจ บางสิ่งล่องลอยขึ้นจากร่างนั้น เบา รางเลือน และเต็มไปด้วยความสับสน นี่ฉันตายแล้วเหรอ เธอมองเห็นร่างตัวเองนอนแน่นิ่ง เลือดเปื้อนเสื้อ เธอพยายามจะตะโกนแต่ไม่มีใครได้ยิน ไม่เมฆแม่ยังกลับไปหาลูกไม่ได้ เสียงหนึ่งดังขึ้นเบาๆคล้ายเสียงสายลม เสียงลึกลับ เธอจากโลกนี้ไปแล้ว แต่ใจเธอยังไม่ยอมปล่อยวาง เธอมองไปที่ฟ้าเบื้องบน ก่อนจะร้องไห้ออกมาอย่างเจ็บปวด ฉันสัญญากับลูกไว้ ฉันยังไปไม่ได้ ขอฉันได้อยู่กับลูก แม้แต่อยู่ห่างๆก็ยังดี วันรุ่งขึ้นหลังจากอุบัติเหตุ ฟ้ายังครึ้มอยู่เช่นเดิม ห้องเช่าเงียบงัน มีเพียงเสียงสะอื้นของหญิงชราและเสียงร้องไห้ของเด็กน้อย ที่ไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ไม่กลับบ้านอีก น้องเมฆสะอื้นไห้ แม่เมฆอยากให้แม่มาหาแม่อยู่ไหน แม่ของมน แม่หนูไปอยู่กับเทวดาแล้วลูก แม่เสียใจที่แม่ของเมฆต้องไปก่อน ที่มุมหนึ่งของห้อง วิญญาณของมนยืนอยู่ด้วยแววตา ที่เต็มไปด้วยความปวดร้าว แม่ ลูก หนูอยู่นี่ แม่อยู่นี่ แม่ยังอยู่ตรงนี้ แม่ไม่เคยไปไหน เธอก้าวเข้าไปใกล้ลูกชาย คุกเข่าลงข้างๆ เตียงน้อยนอนซบตักยายอย่างอ่อนแรง เธอยื่นมือไปแตะแก้มลูกชายเบาๆ แต่สัมผัสนั้นไม่มีผล มือเธอทะลุผ่านผิวของลูกชายไปอย่างไร้น้ำหนัก ทำไมแม่กอดลูกไม่ได้แล้วหรอ เวลาผ่านไป 2-3 วันหลังงานศพทุกอย่างเงียบลง แต่ในใจของเด็กน้อยและแม่ชราไม่เคยสงบ คืนหนึ่งเมฆฝันเห็นภาพของแม่ในแสงสลัว ยืนอยู่ปลายเตียง ลูกจ๋าแม่รักเมฆที่สุดเลยนะ แม่ขอโทษที่ผิดสัญญาเรื่องรองเท้า แต่แม่ยังเฝ้าดูเมฆอยู่ทุกวันเลยนะลูก เด็กชายผวาตื่นในตอนเช้ารีบวิ่งไปกอดยาย ยายเมฆฝันเห็นแม่ แม่มาหาเมฆในฝัน จริงเหรอลูก แม่ยังคงเป็นห่วงเมฆอยู่แน่ๆ วิญญาณของมนยังคงวนเวียนอยู่รอบลูกชายและแม่ของเธอทุกวัน แม้จะจับต้องไม่ได้ แต่เธอเฝ้าดูอย่างใกล้ชิดในทุกย่างก้าว ไม่ว่าจะตอนที่เมฆกินข้าว ตอนร้องไห้ หรือตอนหัวเราะกับยาย เธอยืนอยู่ตรงนั้น อยู่ห่างๆ แต่ใกล้ที่สุดเท่าที่หัวใจของแม่จะไปถึง เวลาล่วงเลยไปเกือบ2 สัปดาห์หลังจากการจากไปของมน แต่สำหรับวิญญาณของหญิงสาวผู้เป็นแม่ เธอยังคงยืนอยู่ในโลกเดิม เฝ้ามองลูกชายตัวน้อยๆในทุกเช้าและค่ำคืน เช้าวันหนึ่ง แม่ของมนเปิดหน้าต่างห้องเช่าให้ลมเย็นๆพัดเข้ามาในห้อง แม่ของมนพึมพำ มน ถ้าลูกยังอยู่ ลูกคงดีใจที่เห็นเมฆยังยิ้มได้นะ ที่มุมหนึ่งของห้องมนยืนอยู่ แววตาเต็มไปด้วยความคิดคำหนึ่ง แม่ เมฆ ฉันจะอยู่แบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน ในคืนนั้นขณะที่น้องเมฆนอนหลับสนิท ท่ามกลางแสงจันทร์สลัว วิญญาณของมนนั่งข้างเตียง พยายามรวบรวมพลังใจทั้งหมด เธอพยายามเปล่งเสียง เมฆจ๋า แม่อยู่ตรงนี้นะลูก ในห้วงฝันของเด็กชายเงาลางๆของแม่ ค่อยๆปรากฏขึ้นอีกครั้ง เมฆลืมตาในฝัน มองเห็นแม่ยืนอยู่ปลายเตียง แม่ เมฆคิดถึงแม่มากเลย แม่ก็คิดถึงลูก แม่เสียใจที่ไม่ได้ซื้อรองเท้าให้ลูกนะ ไม่เป็นไร เมฆอยากให้แม่กลับมาหามากกว่า ทันใดนั้นภาพของมนเริ่มจางหายไป มนรีบพูด จำไว้นะลูก ถ้าเมฆคิดถึงแม่ ให้เมฆยิ้มเยอะๆ แม่จะได้อุ่นใจ แสงสว่างกลืนภาพฝันของเมฆไปช้าๆ และเด็กน้อยตื่นขึ้นมาพร้อมน้ำตาซึมที่มุมตา เขากระซิบบอกยาย ยาย เมฆฝันถึงแม่อีกแล้ว แม่บอกให้เมฆยิ้มเยอะๆ แม่ของมนน้ำตาไหล มนลูกยังอยู่จริงๆใช่ไหมลูก ในโลกของวิญญาณ มนเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่ง เสียงลึกลับเดิมกลับมาอีกครั้ง เธอมีบางสิ่งยังไม่เสร็จสิ้น ความรักและคำสัญญาของแม่ยังผูกเธอไว้กับโลกนี้ มนกำมือแน่น งั้นฉันจะรออยู่ อยู่จนกว่าลูกจะยิ้มได้ทุกวัน และจนกว่าฉันจะมั่นใจว่าเขาจะไม่ลืมความรักของแม่คนนี้ เช้าวันเสาร์แดดอ่อนๆส่องลอดม่านหน้าต่างเข้ามาในห้องเช่า แม่ของมนกำลังหวีผมให้น้องเมฆที่นั่งนิ่งบนเก้าอี้ไม้ตัวเก่า แม่ของมน วันนี้ยายจะพาเมฆไปตลาดดีไหมลูก ไปเดินเล่นกัน แม่เคยพาเมฆไปจำได้หรือเปล่า น้องเมฆพยักหน้าเบาๆ จำได้ แม่บอกว่าจะซื้อรองเท้าให้เมฆตอนเงินเดือนออก คำพูดนั้นทำให้หญิงชราเงียบงันไปครู่หนึ่ง ก่อนจะลูบหัวหลานชายเบาๆ งั้นวันนี้เราไปหาคู่นั้นกันนะ เมฆยังอยากได้อยู่ไหม เด็กน้อยพยักหน้าดวงตาเปล่งประกายขึ้นมานิดๆ หญิงชราเก็บเงินที่เหลืออยู่น้อยนิดในกระปุกออมสิน ค่อยๆพาหลานเดินไปตลาดโดยไม่บอกอะไรให้หลานรู้ว่า เงินนั้นเป็นเงินเก็บฉุกเฉิน ในอีกมุมหนึ่ง วิญญาณของมนล่องลอยตามอยู่ไม่ห่าง เธอยืนอยู่บนฟ้าเหนือถนน เห็นแม่ของเธอจูงมือลูกชายตัวน้อยเดินเข้าตลาดเส้นเดิม ผ่านร้านเดิม และรองเท้าคู่เดิมยังวางอยู่ในชั้นโชว์ แม้สีจะซีดลงเล็กน้อยจากแดดที่เผาทุกวัน น้องเมฆชี้ ยายคู่นั้นคู่นั้นแหละที่แม่บอกว่าจะซื้อให้เมฆ ยายยิ้มทั้งน้ำตา เธอหยิบรองเท้าคู่นั้นขึ้นมา มองดูราคาแล้วก็ลังเลอยู่ชั่วครู่ ในขณะนั้น ลมเย็นๆพัดผ่านตัวเธอ ทำให้แม่ของมนสะดุ้งเบาๆ มนลูกอยู่นี้เหรอลูก และในวินาทีนั้นเอง พ่อค้าเจ้าของร้านเดินเข้ามาเห็นภาพยายกับหลานชายยืนลังเล คุณยาย ผมเห็นหนูน้อยคนนี้มายืนมองรองเท้าคู่นี้หลายครั้งแล้วนะครับ ถ้าชอบผมลดให้ครึ่งราคาเลยนะครับ หญิงชราตกใจ จริงเหรอลูก ลดขนาดนี้เลยเหรอ พ่อค้ายิ้มแบบใจดี ครับ เหมือนผมฝันเมื่อคืนว่าเด็กคนนี้ควรได้มันไป เธอจ่ายเงินด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย ก่อนจะสวมรองเท้าให้หลานชายที่ยืนยิ้มกว้างจนเห็นฟันน้ำนม แม่เมฆใส่รองเท้าคู่ที่แม่สัญญาแล้วนะ ขณะนั้นเอง บนท้องฟ้าเมฆบางเบาแยกออกเป็นช่อง แสงแดดลอดลงมาส่องรองเท้าคู่นั้นพอดี และในเงาลางๆที่ไม่มีใครมองเห็น มนยืนอยู่ตรงนั้นน้ำตาไหลและยิ้ม ลูกแม่ได้รองเท้าแล้ว เธอก้มลงเหมือนจะหอมแก้มลูกชายอีกครั้ง แม้จะรู้ว่าไม่มีทางที่ลูกจะรู้สึกถึงสัมผัสนั้น แต่เธอรู้แล้วว่า ความรักของแม่ส่งไปถึงลูกได้แม้ไร้รูปร่าง วันเวลาผ่านไปเรื่อยๆ เมฆเติบโตขึ้นทุกวัน หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของเด็กน้อยกำลังเริ่มคลี่คลาย ทุกเช้าเขาจะวิ่งไปรับขนมจากยายก่อนที่จะไปโรงเรียนที่ใกล้ๆกับบ้าน ในขณะที่มนยังคงเฝ้ามองอยู่ห่างๆ ราวกับเงาเบาบางที่ไม่มีวันจากไป มนเสียงสะท้อนในใจ ทุกวันลูกยังมีชีวิตที่ดี แม่คงไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วใช่ไหม แต่ความจริงในใจของเธอกลับแตกต่างออกไป ตอนกลางคืน เมื่อทุกคนเข้านอนมนจะค่อยๆเข้าไปนั่งใกล้ๆเตียงของลูกชาย เฝ้ามองใบหน้าที่กำลังหลับสนิท แต่ความคิดในหัวเธอไม่เคยสงบลงเลยสักวัน เมฆแม่ไม่อยากทิ้งลูกไป แม่อยากอยู่กับลูกไปตลอดชีวิตนี้ แต่แม่ไม่รู้ว่าเวลาในโลกนี้ของแม่มันจะนานแค่ไหน บางครั้ง เธอก็เห็นร่างของชายคนหนึ่งเดินผ่านมา ร่างของเขาดูเหมือนจะเป็นใครสักคนที่คุ้นเคย แต่ทันทีที่มองไปชัดๆ มันกลับเป็นแค่เงาดำที่ลอยผ่านไป ท่านนั้นคือใครหรือจะเป็นสัญญาณอะไรบางอย่าง เสียงลึกลับแทรกเข้ามาในใจ เวลาในโลกนี้ของเธอกำลังจะหมดลงแล้ว เธอจะต้องตัดสินใจ จะปล่อยวางและจะไปหรือจะอยู่ต่อไปเพื่อเฝ้าดูลูก มนไม่สามารถตอบตัวเองได้ ข้อคิดนี้สะท้อนในใจเธอ เธอรู้ว่าเมื่อไหร่ที่เธอไป ลูกของเธอจะไม่ได้เห็นเธออีกเลย เช้าวันหนึ่ง หลังจากที่เมฆกลับจากโรงเรียน หญิงชราก็นั่งลงข้างๆ และถามเขาด้วยเสียงที่แผ่วเบา เมฆลูกอยากให้แม่อยู่กับลูกตลอดไปไหม เมฆหันมามองหน้ายาย ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสงสัยแต่ยังเต็มไปด้วยความรัก ก็อยากให้แม่อยู่กับเมฆตลอดไปสิครับ แต่ถ้าแม่ไปแล้วเมฆก็จะไม่ลืมแม่เลยนะครับ ยายก็จะเล่าเรื่องแม่ให้เมฆฟังทุกวัน คำพูดของเด็กน้อยทำให้หัวใจของมนบีบแน่น เธอได้ยินชัดเจนแม้ในโลกของวิญญาณ มนน้ำตาไหล ลูกแม่ แม่ต้องไปแล้ว แต่แค่ลูกไม่ลืมแม่ แม่ก็พอใจแล้วลูก มนยืนอยู่บนฟ้า เหม่อมองลงไปที่บ้านหลังเล็ก และหลับตาลงลึกๆ เพียงแค่รู้สึกถึงรักที่ไม่เคยเสื่อมคลายจากหัวใจของแม่ แม่รักลูกนะ และแม่จะอยู่ในใจของลูกตลอดไป วันเวลาผ่านไปอย่างเงียบงัน แม้จะมีเสียงหัวเราะจากเด็กๆในหมู่บ้าน แต่สำหรับมน ทุกวันยังคงวนเวียนอยู่ในความว่างเปล่า เธอยืนอยู่เหนือเตียงของลูกชายในยามค่ำคืน และมองใบหน้าที่หลับสนิทของเขาด้วยความรักที่ไม่อาจเอื้อมถึง แม่ไม่อยากไป แต่ถ้าลูกโตแม่คงไม่ต้องอยู่แบบนี้แล้ว แต่ในใจของเธอ ความรู้สึกนั้นยังคงต่อสู้กันอยู่ เสียงของคนที่เตือนเธอว่า ถึงเวลาที่เธอต้องไป เริ่มชัดเจนขึ้นทุกวัน เสียงลึกลับในหัวใจ ถ้าลูกของเธอเข้มแข็งพอ และแม่ไม่ได้เป็นภาระต่อเขา เธอสามารถไปได้แล้ว มนหันไปมองท้องฟ้า ภาพของแสงจันทร์ที่ส่องมาเบาบาง ทำให้เธอนึกถึงความสงบและความว่างเปล่าของโลกใบนี้ ในขณะที่ลูกชายของเธอ เติบโตขึ้นจากเด็กน้อยกลายเป็นเด็กที่เข้าใจโลกและสามารถดูแลตัวเองได้มากขึ้น แม่ไม่อยากไปเลย แต่บางทีการที่ลูกได้เติบโตโดยไม่ต้องมีแม่อยู่ใกล้ๆ อาจจะทำให้เขาเข้มแข็งแข็งแกร่งขึ้น ในคืนนั้น หลังจากที่น้องเมฆเข้านอนแล้ว หญิงชรานั่งอยู่ตรงที่เดิมในห้องเงียบๆ และพึมพำกับตัวเอง ลูกยังต้องการแม่อยู่ไหม ถ้าแม่ปล่อยวางแล้วลูกจะยังจำแม่ได้ไหม แต่ในขณะที่เธอกำลังตั้งคำถามนั้นเอง วิญญาณของมนรู้สึกถึงการเชื่อมต่อบางอย่างกับลูกของเธอ เหมือนกับการรับรู้ถึงความคิดและความรู้สึกของเขา ในความเงียบของโลก วิญญาณของมนเห็นภาพของลูกชายยิ้มอยู่ในฝัน เธอเห็นเขาพูดกับตัวเองในใจอย่างตั้งใจ แม่ เมฆจะไม่ลืมแม่นะครับ ถึงแม้จะไม่ได้อยู่กับเมฆแล้ว แต่เมฆจะรักแม่ตลอดไป มนยิ้มออกมาด้วยความสงบ น้ำตาหยดหนึ่งไหลลงมาจากตาของเธอ รู้สึกถึงความรักที่เธอได้มอบให้ลูกเป็นที่สุด แม่รักลูกมากนะเมฆ แม่จะไม่ไปไหน แต่ถ้าลูกโตขึ้นแม่ก็จะยอมไปให้ลูกได้แข็งแกร่ง เวลาผ่านไปร่างของมนค่อยๆหายไปจากห้อง แสงสว่างเบาๆ ล้อมรอบตัวเธอเป็นครั้งสุดท้าย และเสียงลมหวิวในใจเธอก็เงียบลง ลูกแม่ จะไปได้แล้วนะ คืนหนึ่งเมื่อแสงดาวพราวระยับบนท้องฟ้า ความเงียบสงบแพร่กระจายไปทั่วทั้งหมู่บ้าน เมฆหลับสนิทในอ้อมกอดของยาย มือเล็กๆของเขากำแน่นตุ๊กตาตัวโปรดเอาไว้ข้างกาย มนยืนอยู่ที่มุมหนึ่งของห้องนั้น มองลูกชายด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรักและความคิดถึง เธอรู้ดีว่าเวลาของเธอในโลกนี้กำลังจะหมดลงแล้ว แต่ก็ไม่อาจยอมรับได้ง่ายๆ เพราะความรักที่มีต่อลูกยังคงเต็มเปี่ยมอยู่ในใจ มนพูดกับตัวเอง ลูกของแม่ ฉันอยากอยู่ข้างๆลูกให้มากกว่านี้ อยากเห็นลูกเติบโตจนเป็นผู้ใหญ่ แต่เวลาของฉันมาถึงแล้ว เธอรู้ดีว่าในช่วงเวลานี้ ลูกของเธอได้เติบโตขึ้นและเรียนรู้วิธีการดูแลตัวเองแล้ว ถึงแม้จะยังต้องการดูแลจากยาย แต่ในที่สุดก็ถึงเวลาที่เธอจะต้องปล่อยวาง มนยืนอยู่บนมุมสูงของห้อง และหันไปยังแสงจันทร์ที่เคลื่อนตัวขึ้นในท้องฟ้า เงาของเธอค่อยๆจางหายไป จากที่ที่เคยยืนอยู่ เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่าง ที่ชวนให้เธอเดินไปข้างหน้า เสียงลึกลับ การเดินทางครั้งนี้ จะเป็นการปล่อยวางและเริ่มต้นใหม่ ถึงเวลาที่เธอจะต้องก้าวออกไป มนมองย้อนกลับไปที่เตียงของลูกชายอีกครั้ง เธอเห็นใบหน้าของเมฆในความฝันรางๆ เขายิ้มให้เธอเหมือนเคย มนน้ำตาคลอ แม่จะไม่ไปไหน แม่จะอยู่ในใจลูกตลอดไปนะ ในที่สุดแสงสว่างรอบล้อมตัวเธอ และวิญญาณของมนเริ่มลอยขึ้นไปสู่ท้องฟ้า ภาพของโลกที่เธอจากมาเริ่มหายออกไปทุกที การเดินทางของเธอเริ่มต้นขึ้นในขณะที่เธอยังรู้สึกถึงความรักและความห่วงใยจากลูก ก่อนที่แสงสว่างจะพาเธอลอยขึ้นไปอย่างสมบูรณ์ เธอได้ยินเสียงของลูกชายดังก้องในหัว แม่ เมฆจะไม่ลืมแม่เลยนะครับ และคำพูดนั้นทำให้มนรู้สึกถึงความสงบภายในใจ เธอรู้ว่าแม้จะจากไป แต่เธอจะยังคงอยู่ในความทรงจำของลูกเสมอ แม่รักลูกมากนะเมฆ หลายปีผ่านไป เมฆเติบโตขึ้นเป็นชายหนุ่มวัย 18 ปี เขาไม่เคยลืมคำสัญญาของแม่ที่ได้ให้ไว้กับเขาเมื่อตอนยังเป็นเด็กน้อย ยังคงจำได้ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม ว่าแม่เคยบอกกับเขาเสมอว่า แม่จะรักลูกตลอดไป เมฆยืนอยู่บนถนนที่แม่เคยขับมอเตอร์ไซค์ไปทำงาน ถนนที่เต็มไปด้วยฝุ่นและลมแรงที่เคยพัดผ่านร่างของแม่ทุกวัน เขายืนนิ่งยืนอยู่ตรงนั้น หัวใจรู้สึกหนักหน่วงเหมือนจะหายใจไม่ออก เมฆพูดกับตัวเอง แม่วันนี้เมฆได้รองเท้าคู่นั้นแล้วนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่เมฆจะทำให้แม่เห็นว่าทุกอย่างที่แม่ทำให้เมฆมันไม่สูญเปล่า เขาเดินไปตามทางที่แม่เคยเดินผ่านไปทุกวัน เหมือนกับว่าเขากำลังเดินตามรอยเท้าของแม่ ในใจของเขา แม่ยังคงอยู่ข้างๆ แม้ว่าจะไม่ได้เห็นใบหน้าของเธออีกเลยก็ตาม วันนั้น เมฆกลับไปที่บ้านหลังเก่า สถานที่ที่แม่เคยเลี้ยงเขาอย่างรักใคร่ และที่ที่แม่จากไปจากโลกนี้ เมฆเปิดประตูบ้านออกไปและพบว่าตัวเองยืนอยู่ตรงที่เดิมที่แม่เคยยืนเมื่อหลายปีที่แล้ว ในความเงียบของบ้านเขาได้ยินเสียงของแม่ดังในใจ ลูกของแม่ แม่จะรักลูกตลอดไป แม่จะไม่ได้อยู่ข้างๆ แต่ความรักของแม่จะไม่มีวันหมดไป น้ำตาของเมฆไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัว เขาหยิบรองเท้าคู่ใหม่ที่แม่เคยบอกว่าจะซื้อให้ขึ้นมาและกอดมันไว้แน่น เมฆน้ำตาคลอ แม่ เมฆไม่เคยลืมแม่นะครับ เมฆยังรักแม่เสมอ ในขณะที่น้ำตาไหลจากดวงตาของเขา แสงสว่างจากฟ้าก็เริ่มแผ่กระจายไปทั่วรอบตัว เหมือนกับว่าแม่กำลังมองเขาจากที่ไกลแสนไกล มนเสียงในใจ ลูกแม่จะไปไหนแม่ก็อยู่กับลูกเสมอ แม่จะคอยรักลูกจนสุดท้าย แสงนั้นค่อยๆหายไป แต่ความรักที่มนมีต่อลูกไม่เคยจากไปไหน มันยังคงลอยอยู่ในอากาศ ส่องสว่างในใจของเมฆตลอดไป